ไปถามหาเจ้าแม่ไปมีหอยก็ได้ยินเสียงเขาเพื่อน
เออ
อืม
บอกมันหาบักหุ่งเหิมมาตำมื้อแลง
ไปไปนี่หรอแล้วหาคลิปก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมัน
สวัสดีค่ะพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ เจ้รุ้งกำลังทำความสะอาดกวาดปัดบ้านซองห้องหอ เมื่อยฮ้อน ฮ้อนอีหลี อยู่เทิงรถก็ฮ้อนอยู่นี่ผัดเย็นเด้ล่ะ
เย็นก็ได้บ้าง
เออเย็นอยู่ในบ้าน
เห็นว่ามีคนอยู่ก็เลยบ่มา
อืม ผู้ติดตามพะนะเจ้รุ้ง เพิ่นมาแต่ไสเพิ่นเป็น เอฟ ซี ว่าซั่น เพิ่นก็เลยหัวแต่มาได้ บ่กี่มื้อเอง มานำคุณแม่พะนะ
เออ เห็นอยู่
อืม
เห็นลงรถอยู่หันเขามามานี่
เออ
เร็ว
ได้หยังกินน่ะไปหาบักหุ่งเหิมมาตำได้เปียง บ่มีบักหุ่งเหิมแต่ <laughs> ตำใส่บักกอกคือสิแซ่บแท้
ขอไอ้ตู่ โอ้ยกินบักหุ่งเฮือมาสั่นพวกกินบ่เฮือไปหาเอามาให้เราไหน
ตำใส่บักกอกเนาะ
ตลาดแรงเดียวแรงเลย
ฮะ
ตลาดแรงตลาดซอยเฮาได้บ่
เหรอ
อืม
เออ
ตายเขามาจะสิพาไปลงไปเมืองหอยของเขาแต่นี่
ไปงมหอยใส่อ่ะ
บึงเรือกลางบึงนะเบิ่งเปียง
อ๋อ หอยกี้หอยกีบจี้นั่นติ
อืม
โอ้ยร้อน
คือผู้ใดเนี่ยมาตักติ
ชุดเรานี่แหละเราสั่งเขาทำ
เขาเฮ็ดให้แล้ว
อืม
คือบอกให้กูไว้
ยังไม่ได้เอาใส่เพิ่งเอามาเพิ่งเอาลงรถ
ก็อยู่ไม่กวน
เออเดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิให้เลาถู ตอนนี้ให้เลากวาดเซาเมื่อยก่อนมันร้อน
ป๊าดออกมาแต่มื้อเช้านี่ติ
แม่นออกมาแต่เมื่อคืน รับเลิกแล้วประมาณตีใดก็หือ
สี่ สี่สอง
ตีสอง
เอาผู้ใดน่ะที่ผ่า เอาไว้บ่ล่ะเออ
ตีสองตี
ใส่ไว้ก็เดี๋ยวคนมาพ่อแม่บ่กินหรอกแม่เขากินแต่โดดเดียว
ออกจากนนท์ก็ตีสี่
ตีสี่ตีห้า
ขายเห็ดเขามา
ใช่
เออใครอยู่หลายบอกอย่างเขาอยากได้หลาย
มันจะออก
ไปหาแหย่ใส่
ก็เอารถใหญ่ไป
โอ้ยเอาไปแหย่ไข่มดแดงพะนะ ไปแหย่รอใดอะ
แล้วมันแง่ไปขายกูมึง
ก็เอารถน้อยไปตั่วสิเอารถใหญ่ไปเฮ็ดหยัง
มึงเอามอไซค์ไป
รถใหญ่ก็จอดไว้บ้านล็อกไว้นั่นล่ะรู้จักล็อกไว้
รถมันก็อยู่ในโฮมเนี่ย
เออ อันใดอันเสื้อผ้าอันใดสิซักก็จั่งแยกออก
ซื้อไม่ดี โอ้ เป็นขายไข่มดแดงแล้วมันซื้อหลอดไส้
อืม
จะพาไปใส่ตู้เดี๋ยวยังไง เออมันก็ได้ดีเลยวะ เออ ตั้งเขามาสิมันเสื่อม
ซื้อไม่แล้วใจ
อืม
ตาลายลายตา
คือว่าไอ้เอกของเจ้าของเนี่ยมัน เจ้าของเปิดเครื่องเสียงน่ะ
เฮ้ย ไอ้เปิดสามหลอดนี่ตายคน
เออมันป่านั่นละ
พวกดัน
อืม เสียงเสียงดังๆเนี่ยมันหัวใจร้ายตัดตึมๆเลย มันแปลก
ได้มาแล้วก็เจ็บเป็นหมองเป็นทีเมียนไปของอ่ะน่ะใส่เจ็บให้มันเป็นหมองเป็นบอน บ่แม่นว่าถิ่มซะถิ่มซ้าย
โอ้ น้องสาวมีนั่นมันก็ เอา เอาไปบ้านน้องเมือง มันก็ไก่ไก่อยุ่เพราะอันนี้ก็ไปอยู่ มันจะโคกไปไปหลายรถมันอันนั้น มันจะเป็นห้อย มันตัวว่าอยู่เนาะไม่ผ่านอยู่ก็อยู่ไปทางเดียวทำแล้ว
ไปล่ำแล้วบ่
มันก็ไปแล้วไปได้เมื่อนี่เขาลำรอนวันนี้น่ะ
มื้อนี้มื้อนี้มีงานอยู่บ่
ไปเทศรอน
เขาไปสองงานติ
วันนี้ พรุ่งนี้ก็เดินทางวันที่หนึ่งก็ สกลนครไง
<coughs> เอ้ามื้ออื่นข้อยก็สกลนี่ล่ะ
เอาไปยังเอามือเขาเลยนะมือก็เดินทาง
อ๋อ แต่ว่ามื้อนี้เขามีงาน เขาล่ำไส
อันบ้านอันยังก็ตำบลสามเผ่าเนี่ย
อุดร
อืม
โอ้จากหันไปหัน
ก็กลับมาก็เดินทางไป กลับเอ็ดไปเดินทาง วันที่หนึ่งล่ำวันที่สองก็กลับมา
เอาบักแตงไปผ่าแช่ตู้เย็นไว้นั่นน่ะสิได้กินแซ่บๆ อันเพิ่นเอาให้แต่หลายมื้อละบ่ผ่า บ่ผ่าไหมแต่สองสามมื้อแล้ว มันร้อนอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
กูเปล่าที่แกงนะวะนี่
ปาดให้มันจักเปียง
ไปแล้วก็จะปะ
ไปดอก ขอน้ำหนองไส้น้ำเหลวนี่มันส่งมาให้ว่า
ได้แค่ขอ
เดี๋ยวไป
บ่มีปูบ่มีปลา
ดีแล้วได้ในลม
เอาสาดพื้นแดงๆมาปูนี่ พอได้มานั่งพอได้นอน มันเย็น
ไหนค่ะ
นั่นเด้ยึกยึกข้างเห็นบ่
เอาเครื่องเปี้ยงเพื่อนกัดกินไปเดียว
พอได้นอนซะก่อน ร้อน
เมื่อไปใส่ตู้เย็นไปเด้อ นี่เป็นเปียงใส่ตู้เย็นให้ไม่มา
เออ
เขาไม่ได้ผ่านเดี๋ยวใส่กล่องเอา
ตู้เย็นบ่แม่นมันเน่าเป็ดๆอยู่ติบ่ล้าง ตู้เย็นมันน่ะ <laughs> เออ
เอาใส่กล่องไว้ถึงเราเป็นเปียงใส่เลย
ใส่เป็นเปียงใส่กล่องไว้นั่นแหละ ปาดเป็นชิ้นใส่กล่องไว้ก็ดี แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ สิได้กินเย็นๆดิ จะได้มีแรงไง ค่ะพี่น้อง มาฮอดบ้านฮอดซองแล้ว พักผ่อนหนึ่งวันแล้วก็จะได้พรุ่งนี้ก็ จะเดินทางอีก มื้อนี้ก็วันที่สามสิบทั้งวันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แขกรอดไปไสละไปแล้วติแขกรอดไปแล้วบ่ ว่าสิเอาคลิปอยู่ไหมไปบ่ ไปแล้วติ ไปแล้วบ่แขกรอด แขกรอดไปหากินสั้นสูงพี่น้อง <laughs> ว่าสิถามเราไปแล้วบัดนี้ เก็บบอกแล้วก็เอามาหกคือเก่า ฮะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เลยค่ะเด้อเดี๋ยวมื้อแลงจั่งว่ากันใหม่ มาฮอดก็ต้องพักผ่อนนอนสบายสบาย เย็นๆมื้อแลงจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะตำบักหุ่งเฮิม